That is intimidating.
You want with me on the block nights, now you front row for the spotlight. Counting diamonds in the Audemars, just so
Yummy.
โอเคนะผมท่านผู้ชมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ครับก็กลับมาอยู่ผมอีกครั้งนะครับ DewRipperz นะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมกลับมาอยู่กันในเกม Fortnite Battle Royale กันอีกแล้วนะครับผมก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็ในวันนี้นะครับมาอยู่กันในเจ้าตัวละครอย่าง Venom นะครับผมก็หลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้ทำการเล่น Spider-Man ไปนะก็วันนี้นะครับมาอยู่กันใน Venom นะ ก็เนี่ยนะผมทำ Spider-Man ตัวนี้ไปแล้วนะครับผมเป็นของ Chapter สาม Season หนึ่งนะ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปรับชมได้นะครับเนี่ยมันเป็นร่างนี้นะที่ทำคลิปไปเนี่ยวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเจ้า Venom นี้นะเออจริงๆ Venom ผมซื้อมาเป็นแพ็คคู่นะมันจะมีเอ็ดดี้บรกนะซึ่งเป็นร่างคนธรรมดากับ Venom นี้นะครับ ผมอาจจะเล่นประมาณสองตานะครับให้ได้ดูทั้งสองร่างหรือไม่อาจจะแยกเป็นสองคลิปนะเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลุยด้วยร่างนี้ก่อนนะครับร่างนี้ก็จะมีสองสไตล์นะในที่โคตรเท่ครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันในโหมด Battle Royale Trio กันเลยนะครับ Let's go กด ready กันเลยทุกคนพร้อมยัง ไปลุยลุยลุย
รับพลังก่อนเล่น
ใช่หรือเปล่า
นี่เราจะเอาอันนี้มา
<laughs> ใช่ใช่เราจะเอาแบบมงแชมป์ใช่เออ ผมเหมือนเดิมครับตั้งเป้าหมายไว้แบบ
ทำไมพี่เสงมีน้อยจัง
ตั้งเป้าหมายไว้ที่มงแชมป์แล้วก็ขอสักสิบคิวไม่รู้จะถึงเปล่านะตั้งไว้ก่อน แม่ ไปครับลุย ไปทุกคนก็เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเตรียมโดดร่มกัน ในนี้
อย่าเดินไปตรงนั้นพี่ดิวอย่าเดินมา
ไปไปไป let's go let's go เดี๋ยวเราไปลุยเมืองไหนกันดีวะชิปที่ช้าไป เมืองนี้เมืองนี้ กลางหิมะว่ะกลางหิมะ เฮ้ย
Venom ไม่หนาวเหรอ
Venom ไม่กลัวครับไม่แต่ Venom กลัวไฟนะ
กลัวเสียง
ใช่ Venom กลัวไฟ
นี่ไงอยู่บนหัวเนี่ย
เออว่ะ
บอลลูนอ่ะ
เขาเรียกว่าต้องท้าทายกับสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบไปลุยครับ
Venom กลัวไฟเดี๋ยวปาระเบิดไฟให้ไม่ต้องห่วง
ใจยามสุดละ
ผมเอาสปุยแวะเอาสปุยเดอร์แมนแป๊บนึง
พี่เข้าเมืองเลย ไป
เฮ้ยครั้งนี้ผมบินตรงอยู่
ซิมไบโอตออกลุย อะไรนะ
ผมบินตรงกับพี่ดิวอยู่อะ
เฮ้ย สวยสวย
ผมฟาร์มมาสะพานแป๊บนึงเดี๋ยวไป หา ไม่ใช่ ไม่ใช่
ต้องมาล่าแชมป์ว่ะ เฮ้ยมีตู้สุ่มแต่เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกัน ฟาร์มของก่อน
ตู้สุ่มอาหารจาก DewRipperZ ไม่ใช่
ใช่แล้วใช่แล้วไปสุ่มเลยทุกคน เฮ้ยปืนฟ้าว่ะเอาเรื่อง
A few moments later.
เฮ้ยเราอยู่ในวงว่ะเฮ้ยแต่เมืองนี้ไม่มีคนเลยเหรอเดินมาสักพักแล้วเนี่ยยังยังไม่เจอเลยอ่ะ ไม่เจอใครเลย เราครองเมืองแล้วว่ะ โคตร easy ใครมียาน้ำเล็กบ้างปะมีใครเจอบ้างปะ
<laughs> ผมผมผมมี
ยายายาเกาะไอ้พูดผิด
ยาน้ำนี่ไอ้นี่ว่าพี่ดิวยาธาตุน้ำขาว
อัน
เกาะเกาะเกาะสีฟ้า
อันนี้ป่ะ
เออนั่นแหละอันนั้นแหละครับหล่อ
อันนี้ป่ะ
พี่ดิวพี่ดิว
ใช่ใช่
ดูดูบนต้นไม้
เสกมาปั๊มต่อเลย
พี่ดิวเคยเห็นยูนิคอร์นบินได้ปะ
อะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่น่าใช่อยู่ในคอนนะชุดชุดเต็มยศขนาดนั้นนะ ไปตู้ว่ะทุกคนกดตู้ก่อน ปืน
มียาใหญ่สองอันใครจะเอาเปล่า
ฟ้า โอเคตอนนี้พร้อมบวกแล้วอะ
เฮ้ย
แต่ทำไมถึงไม่มีคน
ถ้าดิวริปเปอร์เอา
สิบคิวไม่ถึงแน่เลยเมืองไม่มีคนแบบนี้ตาแรกผมอาจจะ ตานี้ผมน่าจะตัดช่วงแรกๆออกเยอะนะครับไปเจอกันท้ายเกมดีกว่า ปืนโคตรพร้อมบวกแต่ไม่เจอคนสักคนเลยอะไรครับเนี่ย แล้วไผ่ไม่มีเกาะแม้แต่นิดเดียว
จะหาของฟรี มา โอ้โหพี่ดิว สโคปทองตู้นี้
อะไร อ่าฮะ เฮ้ยมีตู้ให้แลกเหรอ
ใช่
เสียงไปไปไป
แต่ผมทองไม่พอ เดี๋ยวเจอ แต่นี่มีตู้เซฟไหม
ไปครับไปครับ ตู้เซฟมีอยู่สองเมือง
พี่ดิวครับยืมทองหน่อยครับเดี๋ยวชดใช้
ลอง
เฮ้ย
ไหนโอ้ของทอง
ของทอ
อืม
ไม่เอา
เออ ไม่ไม่เจอคนเลยจริงๆเนี่ยตาเนี้ยทุกคนคือเดินแบบ
ถ้ายิบ
ไม่ได้ระวังด้วยนะแต่ไม่เจอเลยอ่ะ
เอ้ย ใช่
เฮ้ยมันใช่ป่าวะเนี่ยเหลืออีกแค่สามสิบกว่าคนเอง
<laughs>
Venom Venom
ว่า
Venom อยู่ไหน ผมมีสิ่งสิ่งหนึ่งมาให้ Venom อ่ะ
โอ้โห
A few moments later.
เฮ้ยพี่ดิวพี่ดิวมีคนมีคน
มือตรงข้าม
เห็นแล้ว น้
อ๋อ เฮ้ยเอ้ยพี่ดิวพี่ดิวข้าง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 
ยิงอยู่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 ไปรัว
ดาวหนึ่ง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 
ดาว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  มีอีกปะ สามก่อนสามก่อน
มีเพื่อนมันอีกเหรอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง เพื่อนมันคงหนีไปแล้วมั้ง วงบีบอะวงบีบ โดดเลยไปแล้วบุ่ม
เออไง Venom เข้าบ้านหลังที่ไฟไหม้ได้ข่าวว่ากลัว
ใจเย็นใจเย็น โอ้ ติด
อ๋อพี่ดิวหรือว่า flare gun มาสแกนคนได้วะ
ใช่ใช่เมื่อกี้มันเหมือนมันสแกนคนด้วยปืนอะไรไม่รู้อะ
เออผมยิง flare gun ไปแล้วมันสแกนคนให้อ่ะ
ก็ดีดิ เฮ้ยข้างหน้ามีคน ตรงมาร์คพี่เลยขึ้นมาขึ้นมา ซับหน่อยซับหน่อย
ไหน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 ตรงไหนนะ
ตึกพี่อะตึกพี่ขึ้นมาเข้ามา
โอ้ยเหี้ย
ไปครับ เข้าชาร์จพร้อมกัน
โอ้ยโอ้ยผมติดบั๊ก
เฮ้ยมันว่ายน้ำมันว่ายน้ำ
มีอยู่ตรงไหน
ำเนี่ยเนี่ย
ตายสวยสวย
หมดตี้อะครับน้องๆ
เข้าวงเข้าวง เหลืออีกยี่สิบคน ป่าไม้กันไปก่อนนะทุกคน แม่แทบไม่เจอคนเลยเมื่อกี้เพิ่งเจอตี้แรกนั่นน่ะ เดี๋ยวเราไปตรงบ้านมานะครับอาจจะมีคนนะ แต่ผมก็พร้อมบวกแล้วแหละมีแรมสามอัน โคตรโคตรของโคตรแรมอะ ไป ไม่ต้องวิ่งธรรมดาไม่ได้ครับไป มา มีคนเปิดวาร์ปเมื่อกี้
พี่คิดว่าข้างหน้า airdrop คอยดักเลยพี่ดิวดักพวกหิว airdrop อะ
ได้แล้วได้เลย ใช่
ผมมีเหล็กด้วย
เลย
แล้วประเด็นผมมีเหล็กด้วย
ใช่เลย
บวกกันพี่ดิวบวกกัน
เฮ้ยก่อใหญ่ก่อใหญ่โอ้สองฟ้า แต่เราเกาะเต็มหมดแล้วเท่าที เฮ้ยเฮ้ยมันยิงกันตรงไหนวะ ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นตัว อ๋อ เอส ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะนัวเลยนัวเลย ไปไปสุดหล่อ
มัน reboot เพื่อนมันอยู่ปะ
ไม่มันยิงกันอยู่นะโคตรนัว
ไม่ไม่ไม่มันยิงกันแล้วเดี๋ยวมันอาจจะ reboot เพื่อนมาเราต้องไปโอ้ยเชี่ยปืนลั่นชิบหายแล้ว
มันตายมีคนตายมีคนตายมันมาเลย มันยิงสวนมันยิงสวน ซ้ายมีคนซ้ายมีคน
โอ้ย
แบทแมนหรอ
ไหนอ่ะ
ตายแล้ว
ซ้ายมีคน ซ้ายมีคน ตามหน่อยตามหน่อย
อ่ะ
อุ้ยโดนจากไหนอ่ะ
มันเล่นสไนมันเล่นสไน ตายเฮ้ยน็อกน็อกไม่ตายนี่หว่า
เพื่อนมันสร้างอยู่ปะโอ้ย
ตาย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 
ในมาเออ
ไปไปทุกคน เฮ้ยระวังระวังแถวนู้นเยอะเกินไม่เล่นดีกว่าแถวนู้นเยอะไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นกลับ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 
drop ดิวไป
ก่อนจะไปเอา airdrop ไปเอาเกาะให้ตัวเองก่อน
ไป airdrop มีเกาะ โอ้ยปืนเฮียนี่เอามาหาปอมึงอะ
ยิงไก่เล่นดีกว่าทุกคน
เฮ้ยตกใจหมด
อิวบินไก่บินไก่
เอา ผมมันจะบินไก่เลย
มีคนมามีคนมาตรง mark ตรง mark มีคนมามีคนมามีคนมา ข้างหน้าเราเลยข้างหน้าเราเลยเนี่ย
โอเห็นแล้ว
ตึกเรา
โอ้ยมันแม่งบินไปบินมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดน
มาน็อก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 
สวยสวย เสียงมาอุ้มผมไปไปบนตึกไปบนตึก
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน มันมีเพื่อนอยู่
อุ้มอุ้มอุ้มกด F กด F เออเออเขาวิ่งเข้าไปเลย
มันมีเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
ฝากด้วยพี่เดียวมันแค่ตัวเดียวมั้ง
ตรงนี้ปืนม่วง
อ่ะ
ตรงนี้ก็ไอ เลือดยายาเต็มเลย ตรง mark ตรง mark มีคน
โอเค
มันเล่น snipe นะดูจากทรงละ
อ๋อหลังหินหลังหิน
ใหญ่ใหญ่ไผ่เก็บดิ เฮ้ยมันเผามันเผาเร็วเร็วถอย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 
โอ้ ย
ถอยก่อนถอยก่อน ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
โอ้ยโอ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นเสียงเสียงตรงนู้นเห็นปะ
รอรอ
อ่ะเห็นเห็น
เสียงเสียงอย่าโผล่ไปเยอะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวผมจะไปไปเก็บ flare gun นะ
เฮ้ยเฮ้ย flare gun มา flare gun มาหนีหนีหนี flare gun มา
แต่ว่า flare gun แกปะโอ้ยผมก็มี flare gun มาดิ
ถอยก่อนถอยก่อน ค่อยค่อยค่อยๆยิงค่อยๆยิงมันยิงมาเรื่อยๆเลยเห็นมั้ยน่ะ เฮ้ยสแกนสแกนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังต้นไม้
มันเหลือสะเอ้ยมันเหลือสองตัวมันคือคนคนคนที่เราฆ่าตายไปคนหนึ่งตอนนั้นอะ เข้าวงเข้าวงเข้าวงวงอยู่ข้างหน้าเราเอง เอ้ย edit ประตูไม่ได้ปะเอาเอากดไม่ติด เออ
แล้วมันหายไปไหนสักที่ โน่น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 มันไปบวกกันอยู่ตรงแถวๆเมืองสไปเดอร์แมนนะพี่
ไปไป let's go
รอรอดูวงก่อนเดี๋ยวผมมีเหล็กผมมีเหล็กสิบอันอะเดี๋ยวไอ้เหล็กแผ่น
พี่มีแรมอ่ะพี่มีแรมชิวๆอ่ะ
โอเค อุ้ยเชี่ยปืนลั่นชิบหายละ
ไม่ไม่คือ อย่าอย่าอย่าเพิ่งโดดนะนี่แหละตรงนี้มีแรมเห็นแล้วนะ
พี่เดียว
อ่าไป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 เสงยิงยิง
ตรงนู้นมีคน
ยิงไหนไหนอ่ะอ๋อนู่นเหรอ
มองก่อนมองก่อน เราขึ้นไปมองดู
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห
เดี๋ยวพี่ยิงสเปรย์ให้ ไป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  attack attack
<laughs>
ระวังระวังพี่ว่ามาจากตรงอื่นด้วย อย่าโผล่ไปเยอะอย่าโผล่ไปเยอะ เฮ้ยตรงนั้นนัวเลยตรงนั้นนัวเลย
ไม่ต้องห่วงพี่เดียว
อย่าลืมนะข้างข้างหลังข้างหลังเรามีแรมถ้าสมมุติเราโดนชาร์จแล้วก็สู้ไม่ได้ก็โดดแรม
หรือเราจะไปชาร์จมันอ่ะ
อย่าเลยอย่าเลย เล่น safe ดีกว่า มันต้องได้แชมป์ดิวะตาเนี้ยถึงแม้ต้นเกมจะแบบตัดออกเยอะมากเพราะว่าแบบโคตรน่าเบื่อ
อืมวิ่งอย่างเดียว
<laughs> ใช่วิ่งฟาวของอย่างเดียว
โอ้ย มืดแล้ว
เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นใครมี snipe ปะพี่เห็นมีคนปั๊มยาอยู่
ผมผม
ไหนไหนตอนอ๋อ
ปั๊มกรอบแป๊บนึง
ตรงมาเลยอะ
ไอใช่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 สไปเดอร์แมนอ่ะ
ตรงมาเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ปั๊มกรอบแป๊บนึง
พี่สเปรย์ให้อยู่
ปั๊มกรอบแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายมาซ้ายมาตรง mark ตรง mark
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเสียงขึ้นมา
มันคือเราไหนวะ
ขอให้วงเล่นทางเราขอให้วงเล่นเล่นทางเราเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ายิงเลยยิงเลย
ใช่
เฮ้ยวงเล่นทางเราใส่สุดไอ้
ไหว
ต้นไม้อุ้ยมันสร้างมันสร้าง
ไม่ไม่ต้องกลัวโดนหลอยพี่เช็คแล้วไม่มี
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ยิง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 
แฟกันดาวหนึ่งโดนแฟกันดาว
อุ้ยอุ้ยเราโคตรได้เปรียบเราโคตรได้เปรียบ แล้วโคตรได้เปรียบ
มีแรมมีอะไร
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
แล้วโคตรได้เปรียบ
เหลืออีกสองอะ
ไอเดี๋ยวยิงยิงยิงกันไปเลยเดี๋ยวพี่ดูให้ว่ามีคนหลอยเปล่า ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเผาบ้าน
เฮ้ยตายตาย
ตายตายตาย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ยิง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 หนึ่งคนสุดท้าย
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาแรมไปเอาแรมไปลุยลุยลุย
ลงชาร์จ
เอามันให้ตายมันปั๊มยาอยู่ยิง มันปั๊มยาอยู่ยิง ไหนวะชั้นสองชั้นสอง
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ข้างๆพี่ดิวไม่ ขึ้นชั้นสองไปแล้ว
reload ก่อนแป๊บนึง ปิดเกมปิดเกม
ไหนอยู่ไหน
ไหนวะ อยู่ไหนอะเจอปะ
ไม่เจอ
เฮ้ยระวัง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 ขบวนขบวน
ข้างบนข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยไม่สร้างเอาอยู่เนี่ย
ตึงแค่ไหนวะ
ยิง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 ถ้าเราลุมอ่ะเราห้ามแพ้นะ
เรามีทั้งสามตัว
มีเกาะอยู่มีมีเกาะอยู่ข้างล่างใครใครไอ้ไผ่ไผ่เกาะเกาะไม่เต็มอ่ะมาเอาดิ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
พี่ผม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 
เออเสียงเสียงอ่ะเสียงอ่ะ
ไหนวะเกาะ
ข้างล่างอ่ะเดินหาดู
อ๋อเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ เอาชัวร์ไว้ก่อนพี่ว่าไอ้นี่แม่งเอาเรื่องอ่ะ มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
เฮ้ยมันอยู่ตรงผมมันอยู่ตรงผมข้างล่างข้างล่าง
ข้างบนไม่มีคน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ไอ้ชิบปืน reload เห็นแล้วเห็นแล้ว W W มันมีใยมันมีใยมันมีใยสไปเดอร์แมนมันไปนู่นมันไปนู่น เออ
เรียบร้อย
วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้
ไม่ได้ตึงนะ
โอ้ไม่ได้ถึงเว้ย
คือตะโกนหูจะแตกเลย
โอ้ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์โอ้โอ้รีบรีบกดกลับล็อบบี้ก่อน เมื่อกี้พี่เต้นท่าผิดโอ้โหเต้นท่า บี ที เอส โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรเมื่อกี้อาจจะตัดเสียงเพลงออกนิดนึง <laughs> มันทำให้
ไงโถ
โอ้โห
ชาร์จแบบตึงๆอ่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง ต้องงี้ดีวะ คือจริงๆคลิปเนี้ยตอนนี้ผมอัดมายี่สิบนาทีแล้วนะแต่ว่า น่าจะตัดออกเยอะอยู่พอสมควรเท่ากับคลิปตอนตอนนี้น่าจะสักสิบนาทีป่ะ
ใช่ตอนนี้ได้นอนต้องต่อ
เฮ้ยแต่พี่แต่พี่ว่าพอแล้ว เดี๋ยวไปทำอีกคลิปนึงเป็นไอ้นี่ Venom แยกทุกคนผมขอขอแยกเป็นสองคลิปแล้วกันเป็น เอ็ดดี้ Brock ซึ่งเป็น skin นี้ คือ Venom เหมือนกันแต่เป็น Venom แบบที่แปลงร่างได้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แยกหลายคลิปจะได้ได้ตังค์หลายอันเอ้ยไม่ใช่เออนั่นแหละ น่าน่าน่าเราดูคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเล่นตัวนี้โอเคทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนจะเป็นคลิปอะไรแต่วันนั้นก็ฝากติดตามให้ช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย ก็ได้แชมป์มานะได้ตานี้หลังจากอุ้ยตั้งแต่ทำมาอันนี้คลิปที่สามยังไม่ได้แชมป์เลยนะ
ยอดมาก
ตอนนี้ได้แชมป์ละ
แอม พอดีคนชาร์จมันตึงไง
แน็กไอ้แน็ก
เออ
คนชาร์จยูนิคอร์นมันตึง
ดิว ไอ้แน็กอยู่คนเดียวไอ้แน็กอยู่คนเดียว
เออว่ะเนี่ยเนี่ยก็ลองดูกันมีมงมงมงกี่อันละเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิมงแชมป์กี่อันละ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
สิบสิบสองสิบโอ้ยยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ไอ้พิท่า
ยี่สิบเอ็ดโอ้ มัน
มีแค่หกอะครับพี่พี่
มีแค่หนึ่งอะ
โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
She all about the cloud, real imposter, lost her. She slid up in my D M, then I sauced her. Oops, boss up, ain't nobody like me, so don't act like you like me. Cloud, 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 real imposter, lost her. She slid up in my D M.